สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักของครู ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูยาวันนี้ พร้อมจะเติมความรู้ให้นักเรียนในเรื่องของพอลิเมอร์ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับประเภทของพอลิเมอร์ไปใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพอลิเมอร์เรื่องอะไรกันต่อดีนะ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปติดตามกันเลย บทนี้เราจะมาเล่ากันถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้จากพอลิเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นพอลิเมอร์ประเภทพลาสติก ยาง หรือเส้นใยนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน แล้วแต่ละอย่างสามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะ เราไปติดตามต่อกันเลยค่ะพลาสติกกลุ่มแรก เป็นเทอร์โมพลาสติก ที่มีโครงสร้างเป็นแบบโซ่หรือแบบกิ่ง ทำให้พลาสติกมีความโค้งงอและยืดหยุ่นได้มาก และยังติดไฟง่าย จึงสามารถนำกลับไปหลอมเพื่อนำมาใช้ใหม่ได้ อย่างเช่น ท่อน้ำ ขวดน้ำ ฉนวนไฟฟ้า ของเล่นสำหรับเด็ก เก้าอี้ เชือก พรม เครื่องมือแพทย์ โฟม รองเท้า กระเบื้องปูพื้น หรือแม้กระทั่งหนังเทียมค่ะพลาสติกประเภทที่สอง เป็นพลาสติกเทอร์โมเซ็ต มีโครงสร้างแบบร่างแห เมื่อทำให้เป็นรูปร่างแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างใหม่ได้อีกเมื่อแข็งตัว แล้วมีความแข็งแรงมาก ทนต่อความร้อน ส่วนใหญ่ติดไฟยากและไม่อ่อนตัวเมื่อถูกความร้อน อย่างเช่น แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เต้าเสียบไฟฟ้า อุปกรณ์สื่อสาร จานเมลามีน สวิตช์ไฟฟ้า เป็นต้นนะคะ พอลิเมอร์ประเภทยางแบ่งได้เป็นสองชนิด คือยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ ยางธรรมชาติเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาติที่ได้จากต้นยาง ซึ่งน้ำยางสดมีลักษณะข้นสีขาวขุ่น โมโนเมอร์ของยางธรรมชาติเป็นไอโซพรีน ยางธรรมชาติจะมีสมบัติต้านทานต่อแรงดึงสูง ยืดหยุ่นได้ดี ทนต่อการขัดถู ทนต่อน้ำและน้ำมัน แต่ไม่ทนต่อการทำละลายของสารอินทรีย์และน้ำมันเบนซิน เมื่ออยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิห้องจะมีการแข็งและเปราะ ยางธรรมชาตินำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่นพวกถุงมือแพทย์ ยางยืด หมอน แล้วก็ยางพารา ส่วนยางสังเคราะห์เป็นพอลิเมอร์ที่สังเคราะห์ขึ้นจากโมโนเมอร์ที่ใช้สารตั้งต้นที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียม อย่างเช่น พวกพอลิบิวทาไดอีน หรือยาง เอส บี อาร์ ยางพวกนี้จะทนทานต่อการขัดถูและสึกกร่อน มีความยืดหยุ่นแม้อุณหภูมิที่ต่ำ ทนต่อน้ำมัน และตัวทำละลายอินทรีย์ ยางสังเคราะห์จะนำมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น ยางรถยนต์ พื้นรองเท้า พอลิเมอร์ประเภทเส้นใย แบ่งออกเป็นสองประเภท คือเส้นใยธรรมชาติและเส้นใยสังเคราะห์ เส้นใยธรรมชาติเป็นพอลิเมอร์ที่อยู่ในพืช สัตว์ และจากสินแร่ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่น เส้นใยเซลลูโลสที่อยู่ในส่วนต่างๆของพืช ได้แก่พวกป่าน ปอ ลินิน ฝ้าย นุ่น เส้นใยสับปะรด ใยมะพร้าว เส้นใยโปรตีนที่มาจากสัตว์ก็อย่างเช่นพวกขนแกะ ขนแพะ และเส้นใยที่มาจากรังที่หุ้มตัวไหม เส้นใยธรรมชาตินี้ข้อดีก็คือมีน้ำหนักเบา เป็นฉนวนความร้อนที่ดี ใส่สบาย ปลอดภัยจากสารเคมี และมีความสวยงามเฉพาะตัว แต่มีข้อเสียก็คือ คุณภาพไม่คงที่ ไม่ทนต่อความร้อน ดูดความชื้น ไม่ทนต่อสารเคมี ผลิตได้ครั้งละไม่มาก และมีปัญหาเรื่องเชื้อราและจุลินทรีย์ ส่วนเส้นใยสังเคราะห์ เป็นเส้นใยที่ทำขึ้นจากกระบวนการทางเคมี มีกระบวนการผลิตคล้ายกับพลาสติก ก็คือเริ่มจากการนำวัตถุดิบมาสังเคราะห์เป็นโมโนเมอร์ จากนั้นจึงนำมาผ่านกระบวนการพอลิเมอไรเซชันให้เป็นพอลิเมอร์ โดยมีความแตกต่างจากการผลิตพลาสติก ก็คือเส้นใยสังเคราะห์จะมีวิธีการฉีดพอลิเมอร์ที่หลอมเหลวออกมาเป็นเส้นใยที่ยาวต่อเนื่องกัน เส้นใยสังเคราะห์จะมีคุณสมบัติหลายอย่างที่แตกต่างไปจากเส้นใยธรรมชาติ อย่างเช่น ทนทานต่อสารเคมี ยับยาก ไม่ดูดซับน้ำ ซักง่าย แห้งเร็ว และยังสามารถผลิตในเชิงอุตสาหกรรม นอกจากนี้เส้นใยสังเคราะห์ยังมีคุณภาพสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ซึ่งต่างจากเส้นใยธรรมชาติที่มีคุณภาพของเส้นใยอาจมีความแตกต่างกันได้ตามแหล่งผลิตนะคะ ประโยชน์ของพอลิเมอร์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ที่มีการใช้ยางในการทำลูกสูบกระบอกฉีดยา กระเปาะบีบหลอดหยด จุกยาง ใช้พลาสติกในการทำข้อเทียม หรือในด้านการก่อสร้าง มีการใช้ไม้ที่เป็นพวกเซลลูโลสในการก่อสร้าง และทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ การทำป้ายร้านค้า ป้ายโฆษณา โคม หลังคา กรอบแว่นตา เลนส์ โคมไฟ เฟอร์นิเจอร์ ทำสายเคเบิล แผ่นกันความชื้นในอาคาร ทำโคมไฟสาธารณะ ทำโต๊ะ เก้าอี้ เชือก พรม กระดาษปิดผนัง กระเบื้องปูพื้น และฉนวนหุ้มสายไฟ หรือจะเป็นในด้านผลิตภัณฑ์ที่ใช้บรรจุอาหาร อย่างเช่น ถาดทำน้ำแข็งในตู้เย็น ขวดและภาชนะบรรจุของเหลว ทำถ้วยและถาดบรรจุอาหารชนิดแผ่นบาง ใช้ทำถุงและพลาสติกบรรจุของ ขวดน้ำมันพืชชนิดต่างๆ ทำขวดนมชนิดดี หรือในด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟเบอร์กลาส อย่างเช่น เรือ รถยนต์ ชิ้นส่วนในเครื่องบิน ใช้ทำเกียร์ หรือด้านเครื่องนุ่งห่ม อาจจะทำเป็นเส้นใยทำร่มชูชีพ ถุงเท้า เสื้อผ้า เอ็นตกปลา ผงกำมะหยี่ ถุงมือ รองเท้าเด็ก หรือใช้พอลิเอสเตอร์ในการทำเส้นใยทอเสื้อผ้า เส้นใยเซลลูโลส และเส้นใยโปรตีนจากสัตว์ นำมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มได้ อย่างเช่น ฝ้าย เส้นไหม เป็นต้นนะคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่าพอลิเมอร์มีประโยชน์กับเรามากมายในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมคะ ก็อย่างที่ว่าแหละค่ะ อันไหนที่มีประโยชน์มันย่อมจะมีทางคู่ขนาน มีประโยชน์มากก็ย่อมจะมีผลกระทบมากเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมากมาย อย่างเช่นถุงพลาสติกที่ใช้บรรจุอาหาร เป็นที่นิยมและมีปริมาณการใช้งานเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ส่วนใหญ่ย่อยสลายตัวยาก และมีปริมาณการใช้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีปริมาณขยะมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พอลิเมอร์มีความคงทนต่อสภาวะแวดล้อมต่างๆ ใช้เวลาในการย่อยสลายหลายสิบปี หรือบางชนิดอาจไม่ย่อยสลายเลย การนำพอลิเมอร์มาเผายังทำให้เกิดเป็นก๊าซพิษ นอกจากนี้วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตพลาสติกก็คือปิโตรเคมีที่ได้จากเชื้อเพลิงฟอสซิล และปัจจุบันพบว่าปริมาณเชื้อเพลิงฟอสซิลลดลงอย่างมาก เพราะอัตราการเกิดขึ้นทดแทนได้ช้ามาก ต้องใช้เวลาหลายร้อยปี นักเรียนคิดว่าเราจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไร ในการใช้พอลิเมอร์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้มากที่สุดคะ ลองช่วยกันคิดนะคะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว นักเรียนได้อะไรจากบทเรียนนี้บ้าง ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิด โดยใช้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยกันคิดเรื่องการใช้ประโยชน์จากพอลิเมอร์ให้เกิดความคุ้มค่า ได้ประโยชน์สูงสุด และเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเตรียมส่งตัวแทนนำเสนอหน้าชั้นเรียนสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูยาวันนี้ หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในบทเรียนวิทยาศาสตร์ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆ